Bonjour ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็เปิดวิดีโอของเราด้วยความสวยงามของดอกกุหลาบแบบนี้เลยนะคะ นางก็บานเริ่มบานขึ้นเยอะกว่าเดิมแล้วนะคะ จากคลิปก่อนๆที่เราได้ถ่ายไปให้ดูนะคะ บ้านเราตอนนี้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นดอกคาร์เนชั่นนะคะ ที่เราปลูกไว้ตรงข้างๆกับครัวเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในสวนกันว่าเรามีปลูกอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ของเราที่เราปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่เลย นางก็จะเริ่มแบบลูกสีแดง ลูกสีเขียว จะมีหลายสายพันธุ์มากนะคะเนี่ย เราจะปลูกผสมพันธุ์ผสมกันไว้เนี่ย ก็จะมีแบบดีไซน์แบบนี้ แล้วก็มีดีไซน์แบบลูกยาวๆแบบนี้นะคะ นี่ เราซูมให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นลูกยาวๆแบบนี้ คือลูกนางก็ออกค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกดกมากๆ นี่ อันนี้เป็นปีแรกนะคะ นี่ ถ้าสุกก็น่าจะกินไม่ทันนะคะ ถ้าสุกพร้อมๆกันเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็ซื้อต้นมาปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นต้นเซเลอรี่นะคะ หรือว่าขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่บ้านเราเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นบรอกโคลีนะคะ แล้วก็เป็นกะหล่ำดอก แบบนี้นะคะ แปลงนี้ก็เป็นต้นหอมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วตรงนู้นก็นี่ น้องมันฝรั่งของเราก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างใน <laughs> มีบางคนนะคะ มองอยู่ตรงนั้น นี่นะคะ น้องสลัดของเราเพื่อนๆโตขึ้นเยอะมากนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยนางก็โตไม่ได้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราน่าจะปลูกใกล้กันนะคะ แล้วก็นี่เลย แปลงนี้เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าเราเคยปลูกกวางตุ้งจีนแล้วก็คะน้ายอดเนาะ ตอนนี้เราก็รื้อแล้วนะคะ รื้อแล้วก็ปลูกอันใหม่ นี่เราไปเจอต้นกล้าใบบาซิลิกนะคะ เป็นบาซิลิกแบบไทยเนาะ บ้านเราโหระพาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเราเรียกไม่ผิดนะคะ แล้วก็พริกอันนี้ เราก็เอาลงดินแล้วนะคะ แล้วก็ต้นข้างๆกันก็จะเป็นพริกเหลืองนะคะ พริกหยวก พริกยักษ์ของที่นี่ นี่ต้นมะเขือเทศของเราก็สูงมากนะคะ เพื่อนๆ น่าจะประมาณเอวเราได้ นางก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ นี่ แล้วก็แปลงนี้ก็ ขายดีของเรานะคะ เราก็เก็บไปแล้วนะคะ แปลงกลางแล้วก็แปลงฝั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลูกใหม่เป็นรุ่นที่3นี่ แล้วก็ต้นผักกาดหัวนะคะ ก็โตขึ้นเยอะแล้ว ตรงนี้นะคะ นี่ฝั่งทางเนี้ยสลัดของเราจะโตขึ้นเยอะกว่าฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่านางปลูกไม่ถี่กันนะคะ แล้วก็ไปได้ดอกไม้มาจ้า เพื่อนๆ หลายสีสันมากเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอซื้อกระถางแล้วก็จะเอานางไปปลูก แล้วก็เอาไปวางไว้ข้างหน้าต่างนะคะ ก็จะมีนี่ดอกอะไรเราไม่รู้ แต่รู้อย่างเดียวว่าสีสวยมากนะคะ ก็จะมีสีส้ม สีชมพู แล้วก็ขาวชมพู แล้วก็จะมีสีเหลืองแบบนี้ นี่ แต่นางก็แบบสีน้ำตาลไปแล้วอันหนึ่งนะคะ เพราะว่าน่าจะรดน้ำโดน แล้วก็นี่นะคะ เป็นดอกเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ต้นกล้าต่างๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาฝั่งทางนี้บ้างนะคะเพื่อนๆ นี่ฝั่งทางนี้ที่เราเคยวางมะนาว แล้วก็ ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็พรวนดินใหม่ นี่สังเกตดูว่าดินเริ่มร่วนซุยขึ้นนะคะ เราก็ปลูกนี่เลย ต้นแรกก็น่าจะเป็น ต้นเนี้ยเราจำไม่ได้ น่าจะเป็นต้นแตงกวาหรือเปล่า แล้วก็สองต้นนี้นะคะ สองต้นนี้จะเป็นต้นมะเขือ มะเขือไทย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มะเขือของที่นี่นะคะ เป็นมะเขือลูกใหญ่ๆ มะเขือยาว อันนี้ก็จะเป็นแตง แล้วก็ตะไคร้จ้า เราเอาลงดินแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะรอดหรือจะร่วงนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวเราก็คิดว่าเราก็ต้องน่าจะได้ขุดใส่กระถางนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในบ้านเหมือนเดิม นี่เลยค่ะ แล้วก็มาฝั่งทางนี้บ้างนะคะ เพื่อนๆนี่ เราไปขอต้นนี้มาเลยนี่ ต้นสีเขียวๆต้นนี้นะคะ ที่เราลงปลูก เป็นต้นดอกมูเก้นะคะ ดอกนางสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมมาก แต่นางจะบานแค่เดือนเดียวนะคะ ช่วงประมาณเดือนพฤษภาเนาะ นางจะบาน นางคือเป็นดอกลิลลี่แห่งหุบเขานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของวันแรงงานของที่ฝรั่งเศส แล้วเราก็ปลูกสลับกันกับ ต้นดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง ดาวกระจายที่บ้านเรานะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นอะไรไม่รู้ เราไม่รู้จักชื่อนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้เราปลูกใหม่ จัดตรงสวนหน้าบ้านใหม่ แต่ก็ต้องรอให้นางโตขึ้นสักพักนะคะเนี่ย แต่ว่าเรามีแผนว่าจะทำตรงบริเวณนี้ใหม่ก่อน แต่ว่าก็ปลูกไปก่อนนะคะ พอแบบมันน่าดู แล้วก็นี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เราประดับไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้าน หน้าต่างหน้าบ้านนะคะ นี่ มา เราจะพาไปดูคนดูแลสวนที่บ้านเรานะคะ นี่เลยค่ะ ผู้ดูแลสวนอย่างเป็นทางการ <laughs> นี่เพื่อนๆ ดอกหรือผลของนางไม่รู้อะลูกปาล์ม ต้นปาล์ม นางใช้เวลาปลูกต้นปาล์มให้ได้สูงขนาดเนี้ย 12 ปีจ้ะเพื่อนๆดูนะคะนี่ 12 ปีได้แค่นี้นะคะ นี่ อันนี้น่าจะปลูกลองถัดมานะคะ อันนี้ต้นนี้ 12 ปีจ้า เพิ่งจะมีดอกนะคะ แต่ก็โอเคก็สวยของนางอยู่ สมกับที่นางหอบมานะคะ นี่
Look at the slang.
นี่ เป็นไอซ์แลนด์ของนางนะคะ นี่เป็นไอซ์แลนด์ของแฟนเรานะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้นางมาปลูกบ้านที่นี่แล้วก็นอนที่นี่เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรไม่รู้ที่นี่เขาเรียกตาตา นี่เป็นแบบนี้นะคะนี่ เขาจะเอาไว้แบบเหมือนใส่ในพวกทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้เป็นยารักษาโรคเป็นเหมือนสมุนไพรนะคะ แฟนเราเคยเอามาต้มน้ำใส่ในน้ำต้ม แล้วก็ให้เราแบบหายใจเอากลิ่นของต้นนี้นะคะ ของใบเนี่ย แล้วเราก็จะแบบหายเจ็บคอหายไอแบบนี้นะคะ ฝั่งทางนี้กันบ้างค่ะ ต้นพุนของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ นางก็เริ่มมีใบ แต่ว่าใบนางเริ่มแบบเป็นสีน้ำตาล นี่นะคะ ตอนที่เราถ่ายอยู่นี่นะคะ ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะเพื่อนๆ2 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยก็คือแบบยังสว่างอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ มาต่อกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาปั่น BMX ของเราไปเที่ยวรอบหมู่บ้านนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะของหมู่บ้านเรา แต่ว่าเราอะยังไม่เคยมาฝั่งทางนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของเรา เดี๋ยวไปดูบ้านสวยๆ แล้วก็บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านของเราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ